บันทึกมอยนะนุ่มพักวัสดีทุกคนวันนี้อันล่าพาทุกคนไปกิบพักนาบเลยนองกินหน้าพูนอยู่ใส่พูด,พดไปไ,ดไป

ดูกึนเขากันไหมยังเก็บไะเกีะนไหอืมขกนไปาคือเ่เขากินอะไร้อืมอ๋อไม่ะอืมออมีตัดเอาจนงอาอะไรออืม kekem pa au kada au an on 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 mapai anji dam dam ni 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 กูดไม่เห็นตัวอันด๋อแดงๆก็พักกูเลยตัวพักกูแดงๆน่ะกูดนะมาบ้า กับพุนนี่กับพุนทางนี้มมไ,ไปทางเข็มนี้ไหมออน้ำบนเดียงงหน้าไถไม้เนะนี่ยไถไม้ไปเือไปอแล้ว,ก,ลวก,ก็แล้วก็ไปพักพักนอกเก,ก็มบนน้ำ นี nee, ่ยสักนองนะไม่เยียบเอาอะนี่นี้นี่นี่ จะหมอบไม่จะมีเห็นบักลายไหมเห็นบัลลายแล้่อันนี้นี่

Tak nak kena. Oh, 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 oh. aw. Kebiap aw. บ้านลายลายบ้าหลายาลายนี่นอกมดเลยเห็นพระอาทิตยเห็นพักครับมาด้ว ถาไปม่ติยุงไหเอ้าจะบัถทึกมอยนะอันนี้เนี่ยต้องการให้ตวยุงมาครับต้องการให้นะครับไปบานแม่ในีนี่ไม่จะบวชไม่จะบวช ไปลูกตุอนอยู่ไรงนม<อ>ไป<อ>ไปดว่าตุ้ดว่าตุ้นน่หลูก่เห็นตุออีกได้แล้วเด้อหักนอนเต็มหมอเลยบุญเดียวเนี่ยขึ้นมีมากันนี่ปไป มาเอาผักอันนี้ใส่เอาผักขาผักเกลือนี่ใส่ผักขมบ้ใส่ผักขมนะโอ๊ะผักขมเนื้อผักเกลือผักเกลือดูก,กินไรบ่เอาผักขาดนี่ใส่แดงผักขาเออใส่ด้วยผักขาใส่ไปวันนี้เอาเปไปนอนบาย មួយចង្ណៃមិនហើយអីយកយកយកអញហ៎ແມ່រៀបយកនេះចុយ